โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวรีบทำนิดนึง พอดีช้าด้วยเพราะว่าหลายเรื่องนิดนึง จะมาแจกลำโพงอย่างที่บอกจากคลิปนิทานนะครับ คลิปนิทานคลิปนี้ครับนิทานเรื่องที่2นะครับ โอ้ยเสียงรถเสียงรถ ผมจดก่อนเลย มี4คนที่มาร่วมสนุก แจกลำโพงตัวนี้นะครับ มา ใส่น้ำนี่ครับใส่น้ำใส่น้ำใช่ไหมครับ 1คนนะ ผมเขียนตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บนึง ใส่น้ำ ชี้ นี่นะครับ ผมเขียนแล้วนะ1คน ขยำครับไม่เห็น คนที่2นะ อิ่มอิ่มหรือเปล่าไม่รู้ครับ ผมใส่แว่นแล้วมองไม่เห็น มันสว่างมาอิ่มอิ่มไม่รู้ใช่เปล่า อิ่มอิ่มหรืออิ่มอิ่ม แป๊บนึงนะครับ ขอดูดีๆก่อน อิ่มอิ่มนี่แหละครับมา อิ่มอิ่ม โอเค ขยำครับเดี๋ยวผมไปหาที่เขย่ามา แป๊บนึงครับขอดูก่อน สายอิ่มอิ่ม เคนสอนะครับเคนสอนี่เคยได้รู้สึกว่าเคยได้อะไรที่ผมไปหูฟังบลูทูธ เคนสอ นี่นะครับ อันนี้ได้เคยได้หูฟังบลูทูธไปทีละ แล้วก็อีกคนหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจะเขียนแค่ชื่อเฉยๆนะ พิทยานะครับ P T I ไพทยา P A I พิทยาหรือเปล่าครับ อ่านว่าพิทยาไหมครับผมไม่แน่ใจอ่านถูกก็ไม่รู้อ่ะ ชื่อภาษาอังกฤษมา4คนนี้2 นาทีแล้วนานแต่ว่าผมให้ดูเร็วขั้นตอนผมไม่ได้โกงใครนะครับ มา โอเคจับเลยเดี๋ยวจะลงคลิปเลย เดี๋ยวก่อนนะหาอะไรเขย่าดีครับแป๊บนึง เดี๋ยวเอาถ้วยนะครับแป๊บนึง แล้วก็ มา ใส่ถ้วยไปเลยครับ4คน1 2 3 4มี4อันนะ1 2 3 4นะฮะ จะหาว่าก1 2 3 4นะครับเอาละครับผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครจับทีเดียวรู้ผลเลยแจกลำโพงครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ตัวเองแล้วก็ เดี๋ยวผมให้ทักมาที่ Facebook ผมแล้วกัน พร้อมไหมผมพร้อมแล้วอ่ะเอาอันนี้เลย ใครไม่รู้ ใครได้ก็คนนั้นแหละครับ <laughs> โอเคนะครับเอาคนนี้เนี่ยมาทวงผมด้วยว่าผมไม่ทำคลิปสักที โอเค แต่ผมเจอเขา มาเม้นผมทุกคอมเมนต์เลย เขาได้นะ เดี๋ยวตกลงคุณได้แล้วนะครับ คุณก็มาเม้นติดต่อผมใน Facebook แล้วกัน โอเคนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้ครับ เดี๋ยววันหลังผมหาเวลาว่างๆมาแจกใหม่ ตามไว้ ติดตามผมไว้ครับ